ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง Swing Clinic นะครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณอนุชิตครับคุณอนุชิตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเล่นกอล์ฟมานานยังครับ
ก็นานแล้วครับ
นานแล้วบอกได้ไหมกี่ปี
ตั้งแต่เด็กครับ
ตั้งแต่เด็กบ่อยไหม
บ่อยครับบ่อย
บ่อย
อาทิตย์หนึ่งออกรอบก็ประมาณหนึ่งครั้ง
ประมาณ 1 ครั้ง
แล้วก็ได้3-4 วันอย่างเงี้ยครับ
3-4 วันโอ้โหก็เป็นนักกอล์ฟเต็มตัว
นิดหน่อยครับ
โอเคนะครับปัญหาเกิดขึ้นแน่ๆ
คือตีโด่งครับ
คือ ตีโด่ง
แล้วมันเสียระยะครับ
อ่าฮะ
ก็อยากจะเพิ่มระยะให้ตัวเองเนี่ยครับ
ก็คือตอนนี้กำลังสงสัยว่าที่ระยะไม่ค่อยได้เพราะมันโด่งไปหรือเปล่า
ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับไปค้นหาคำตอบด้วยกันว่าใช่อย่างที่คุณอนุชิตเขาคิดหรือเปล่าเดี๋ยวชมภาพครับ ปัญหาของคุณอนุชิตนะครับที่ทำให้ตีเหล็กสั้นแล้วโด่งไม่ได้ระยะก็คือว่าในช่วงของการ downswing นั้นนะครับลำดับการลงนั้นเนี่ยแขนนะครับและมือตามหลังตัวมาไม่ทันทำให้เกิดอาการงัดนะครับเป็นการเพิ่ม loft ของไม้ทำให้ลูกโด่งและไม่ได้ระยะครับ ปัญหาคุณอนุชิต เอางี้ก่อน คำถามที่โด่งไปไหมถ้าทำให้สั้นเนี่ยถ้าวิถีบอกตรงๆว่าไม่ได้โด่งไป
ครับ
แต่สั้นไหมสั้น นะครับแต่สั้นไม่ได้เกิดจากการที่ว่าวิถีมันโด่งนะครับไม่ใช่ ปัญหามันเกิดขึ้นด้วยประการ2ประการแล้วกันอยากแบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนแรกคือ timing ของแขนกับตัว กับส่วนที่2ก็คือจังหวะดีดของคุณอนุชิตเองนะครับ ส่วนแรกก่อนก็คือแขนกับตัว นะครับ แขนกับตัวด้วยความสัมพันธ์ของเขาแล้วนะครับเมื่อเขาจดก็คือว่าแขนจะอยู่หน้าตัวตลอด นั้นหน้าที่ก็คือว่าเราต้องรักษาความสัมพันธ์นี้คือไม่ว่าเราจะหันไปไหนความสัมพันธ์ของแขนกับตัวนี้ยังเหมือนเดิมตลอด นะครับ downswing ลงมาก็เหมือนเดิม Impact ก็คือกลับมาเป็นความสัมพันธ์เดิม สิ่งที่เกิดขึ้นของคุณอนุชิตก็คือว่าเมื่อเราขึ้นปั๊บสักพักหนึ่งเมื่อเราหมุนเขาเรียกว่าไหลมันหยุดละ แต่นี่ไหล นะพอไหลปั๊บ downswing ลงมาปั๊บคราวนี้แขนจะไล่ตัวไม่ทัน นะเมื่อไล่ตัวไม่ทันก็ทำให้ช่วงเข้า Impact นั้นเข้าไม่ได้ ก็เลยเกิดเหตุผลที่2คือดีดตรงนี้ ฉันต้องรีบละ ก็กลายเป็นมาดีดอยู่ตรงนี้ นะครับอันนั้นก็คือเมื่อดีดอยู่ตรงนี้ speed สูงสุดที่เกิดขึ้นได้ จากผลงานของเรากับ mechanic ของเราที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันมาเกิดตรงนี้ แต่ลูกอยู่ตรงนู้น เพราะนั้นถ้าลูกอยู่ตรงนี้คงจะไกลกว่านี้บังเอิญลูกอยู่ตรงนู้นนะครับพอดีก็คือแรงมันหมดไปแล้ว นั้น2ส่วนด้วยกันนะครับคราวนี้วิธีลำดับภาพก่อนนะที่อยากให้คุณอนุชิตมีก็คือ นะครับนะความรู้สึกของการ backswing ตอนนี้ก็คือว่า พยายาม turn เหมือนเดิม ตัวเนี่ยหันเหมือนเดิม แต่เมื่อ turn ไปแล้วให้รู้สึกว่ามืออยู่ต่ำๆไว้ อย่าเอามือขึ้นไปสูง นะครับเพราะผมกลัวว่าพอให้หมุนขึ้นอะไรให้ขึ้นน้อยลงก็กลายเป็นตัวไม่หมุนเดี๋ยวมันก็จะไม่มีพลังเพราะตัวเราหมุนได้ดีรักษานั้นไว้แต่บังเอิญว่ามือกับแขนเข้าไปมากกว่านั้นเราก็ลดอัตราของมือกับแขนพอแต่ตัวหมุนเหมือนเดิมนะครับนั้นไอเดียข้อคิดก็คือว่า ครับตัวหันเหมือนเดิมแต่มือให้ต่ำๆไว้ นะครับหรือพูดง่ายๆถ้าสำหรับคนที่ฝึกไปถึงจุดจุดหนึ่งที่เขาเชื่อมกันดีแล้วเนี่ยตัวหยุดแขนหยุด ก็คือจบ นะครับแต่วันนี้มือต้องต่ำหน่อย ครับส่วนที่2ก็คือว่าแล้วจังหวะที่เรามาฮิตหรือจังหวะที่เราดีดเนี่ยควรจะเป็นอย่างไร นึกภาพง่ายๆว่า นะครับ เมื่อคุณอนุชิตจด นะครับถ้า set up จดสำหรับโดยเฉพาะยิ่งเหล็กกลางหรือเหล็กสั้นเนี่ย ตำแหน่งมือซึ่งอยู่ด้านในต้นขาเนี่ยจะอยู่ประมาณหน้าลูก นั้นถ้าเรากลับมาด้วยลำดับที่ถูกต้อง นะครับก็คือว่า ส่วนของแขนมือก็จะต้องผ่านลูกไปก่อน ถึงจะมีการ ดีดตัว ถูกไหม นะครับเพราะนั้นให้นึกภาพของ มือที่เหมือนกับผ่านลูกไปก่อนแล้วให้เกิดอาการดีดตัว นะครับจับ timing ก็คือเมื่อเราเซตตรงนี้ timing ดีความสัมพันธ์ของแขนดีคราวนี้ก็เหลือแค่ว่าถ้ามือผ่านลูกแล้วดีดก็จะเข้ามาสู่ Impact ที่ดีและจังหวะดีดจะถูกต้องก็คือดีดที่ลูกพอดีเพราะนั้นความเร็วสูงสุดที่เราควรจะได้มาจากกลไกอันนี้ก็จะเกิดขึ้นที่ลูกพอดีเหมือนกัน นะครับนั่นคือภาพที่อยากให้เห็น หลังจากที่มีการลดอัตราการขึ้นของแขนและมือให้สั้นลงนะครับจะสังเกตว่าในช่วง downswing นั้นเนี่ย timing ของแขนและมือนั้นตามตัวได้ทันเข้าสู่ช่วงของการ Impact ได้ดีกว่าก็จะทำให้ลูกนั้นต่ำลงและได้ระยะเพิ่มเติมครับ เป็นไงครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้นเยอะครับ
เริ่มเห็นภาพ
ดีขึ้นเยอะครับ
นะครับคราวนี้ลำดับที่จะฝากไปฝึกต่อนะครับก็คือว่า ตรงนี้เนี่ยบอกตรงว่าบางคนก็ทำได้เร็วบางคนก็ทำได้ช้า แต่ไอเดียจะเหมือนกันก็คือว่าเราเริ่มจากการสวิงที่ไม่เต็ม speed ก่อน
ครับ
สมมุติเราบอกว่าเราออกแรงเต็มที่เนี่ย 100% นะครับเราเริ่มจาก 50% ก่อน นะครับอย่างเคสคุณอนุชิตเนี่ยพอดีช่วงประมาณ 5-60% ก็คือการออกแรงที่ลดลงมาครึ่งหนึ่งเนี่ย ปรากฏ มันไปเท่าเดิม นั่นคือมันบ่งบอกอะไรเราบางอย่างว่าถ้า mechanic ดีเราไม่เห็นต้องออกแรงขนาดนั้นเลย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราซ้อมที่ 5-60% แล้วระยะทางเท่าเดิมแล้วก็แสดงว่าเราเริ่มใช้ได้ เมื่อใช้ได้ปั๊บเพิ่มเป็น 6-70% 60-70% นั้นก็ควรจะไกลกว่า 50% นั้น นะครับเมื่อได้ไกลขึ้นมาอีกหน่อยก็ ต่อที่ 70-80% ซึ่งก็ควรจะไกลกว่า 60-70% นั้นไปเรื่อยๆและเมื่อ
ครับ
100% ก็คงจะเป็นระยะทางที่ไกลที่สุดเอง
ครับ
ระยะทางก็จะเพิ่มขึ้นมาเอง เพราะว่าเมื่อเรา50ทำได้ดี60บางทีช่วงแรกคงยังทำไม่ค่อยได้สมมติ ไม่ได้ก็ระยะทางก็อาจจะไม่ได้ไกลขึ้นก็พยายามทำต่อไปให้มันไกลขึ้นแล้วก็เพิ่มเป็น60 70อย่าเพิ่งใจร้อนเป็น100เพราะ100เดี๋ยวผมเชื่อว่า ร่างกายจะจำ move เดิมอยู่
ครับ
กลไกแบบเดิมอยู่เดี๋ยวมันจะไม่ได้
ครับ
แต่นี่เริ่มเห็นภาพแล้วนะครับคุณอนุชิตมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ขอขอบคุณโปรวินแล้วก็รายการ Tee Off นะครับที่ให้ผมมาร่วมรายการ
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ทางรายการ Tee Off ผลิต รายการที่ดีอยู่กับนักกอล์ฟอย่างนี้ตลอดไปครับ
ครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ถ้ามีคุณอนุชิตมาให้ผมแก้วงบ่อยๆก็น่าจะอยู่ได้นานๆมาใหม่ครับโอเคครับ
เดี๋ยวมาใหม่ครับ
นะครับก็เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับก็จะมีหมวกแล้วก็ถุงมือจากผลิตภัณฑ์ปิงนะครับอันนี้มอบไว้ให้นะครับแล้วก็จะเป็นหนังสือนะครับเป็น295เคล็ดลับนะครับโดยบิลลี่แคสเปอร์นะครับอันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปครับอันนี้มอบไว้ให้ด้วยครับผมขอบคุณครับ นะครับพร้อมกันนี้นะครับทางรายการต้องขอบคุณ247 Yard Driving Range นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ลูกกอล์ฟที่ใช้ในการถ่ายทำในวันนี้พบกับผมกับแขกรับเชิญคนต่อไปในคราวหน้าสวัสดีครับ